บอกเลยว่าไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็นเลยที่เราจะต้องรู้สึกหรือไม่รู้สึกอะไรกับการที่ลุงทำ ถ้าไม่รู้สึก นั่นแหละคือคำถาม ถ้ารู้สึกนั่นแหละครับก็คือคำถามอยู่ดี ไม่ใช่คำตอบเลยนะ หรือแม้แต่ว่าที่ใครเขารู้สึก มันก็คือคำถามของคนที่เขารู้สึก เราไม่รู้สึก เมื่อคือข้อเปรียบเทียบที่เราจะตั้งคำถามนึกออกนะ กลเม็ดเคล็ดลับของไอ้ค่าคงที่เนี่ย เวลามันเกิดมาเป็นค่าไม่คงที่ มันจะเกิดเป็นคำถามคำตอบเสมอ เพราะฉะนั้นเราแค่ผ่ากลาง หาคำตอบ ซึ่งอยู่ตรงกลางระหว่างคำถามและคำตอบ ก็อย่างที่เจียนอธิบายเมื่อวานเนี่ย51 49อ่ะ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นไอ้ทางโลกอ่ะมันมีถูกผิด มันจึงสวนทางกับทางธรรมชาติ ไอ้ตัวที่เรารู้สึกกับไม่รู้สึกนั่นแหละ คือมันเป็นทางธรรมชาติ ถ้าเป็นเจียนตอบ เจียนก็บอกได้เลยว่ายูต้องคว้านท้องได้แล้ว ถึงเวลาแล้วที่ยูจะต้องรู้เรื่องกายภาพ รู้เรื่องเรียกรูปภาพ นี่เป็นภาษาเจียนนะ รูปภาพ นามภาพเนี่ยมันเบียดเสียดยัดเยียดกันเกินไป มันหน่วงไปที่มากเกินไป มันดูดมากเกินไป มันต้องให้ค่าเฉลี่ยที่ 49 51 เกือบเท่ากันนะมันถึงจะสบายตัว มันถึงจะเคลียร์ได้ ก็คือฐานหุ้มกระดูกของเรา มันสะสมค่าไม่คงที่มากเกินไป มันไปโยนให้กับตัวที่ละเอียดมากเกินไปเขาเรียกตัวหยาบ ตัวนามภาพเราอ่ะ มันมีมากเกินไป มันเลยทำให้ตัวที่หุ้มกระดูกเรา มันไม่โฟลว์มันมีคำว่าปลกผันกับแปรผันนี่แหละ พูดกลับไปกลับมา ระหว่างรูปกับนามก็ได้ แต่เจียนไม่อยากจะใช้หรอก เจียนจะบอกว่าของที่เล็กที่สุด ที่ตาเรามองไม่เห็นที่เราสัมผัสต้องไม่ได้ ก็คือนามภาพเนาะ ของที่เป็นรูปมาภาพ รูปมาภาพ มันจึงมีความเข้มข้นมากที่สุด ดูดิ ไอ้นุ่นก็เข้มข้น ไอ้นี่ก็เข้มข้น มันสุดโต่งกันน่ะ ซ้ายขวา มันต้องหาให้มันเป็นค่าที่มัน 49 51 พูดยังไงอย่างเงี้ยงงเนาะ ผมก็ยังงงเลย ขวานท้องครับต้องมานั่งคิดด้านตรงข้ามอ่ะ โอเค ขวานท้องท้องโบนั่นเองครับ